อ้ายสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
แม่ แม่
จ้า
นี่น้ำน้ำนี่น้ำน้ำ
โอ้ อ้ายนกเจ้าสองสี่ห้า
ตอนที่
โอ้อย่างสวยงามเลย อื <coughs> มน้อง
แม่อ้างกระดิ่งแม่เขาตัด
ทางนี้ก็ฟาร์มงัว อะไรงัวอะไรงัวสิพากันไปอ่าอานากรพี่น้องเอ้ยสิพากันไปอ่าตลาดหรือสิไปตลาดมื้อนี้ว่ามื้อนี้ลอยกระทงแหละผ่านวัดว่าถ้ามีของอยู่วัดอยู่ค่ายก็สิได้แวะอยู่ตลาดแวะอันอนากรแวะวัดก่อนแวะวัดเลยเพราะมาเบิ่งมาอันว่าสิไปตลาดแหละพี่น้องจ้ะอ้ายงามงามผู้งามแท้ๆลูกข้างหน้าไฟแสงสีงาม
จะลอยกระทงมาหาม ไอ้ยังทีบอก
วัดก็ประมาณประมาณสองกิโลนะวัดแต่ว่าเราทางเบิ่งก่อนถ้าอันเฒ่าแก่มาก็สิได้มานำเฒ่าแก่มานำน้องบี
เก่ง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 
น้องบี น้องบีมฟาร์มนี่ก็งัวใหญ่งัวลายคนก็เลี้ยงไว้หลาย
ตลาดแล้วตลาดแล้วไอ้แห้งดีไอ้แห้งดี
โอ้ยลูกก็ได้
ไอ้แห้งทีแล้ว
โอ้ยอย่างสวยงามเลยพี่น้อง
แม่แม่ให้แห้งที
อันนี้อยู่ไสวางลอยกระทง
นี่ให้แห้งทีนี่ให้แห้งทีแม่
แม่นอีหลี โอ้ยลูกชายก็ได้โอ้ยตื่นเต้น ลูกชายตื่นเต้นแรงลูกชายครั้งแรกของลูกชายพี่น้องเอ้ยเฮาก็มาปะกายมาว่าสิไปตลาดก็คือสิบ่ได้กายดอก
เย้ ประมาณ แม่ บอดบ่
ล่วงหน้าไว้นะ ตรงนี้ด้วย
ก็สิมานี่แหละอุ้ยอายเดะ
ขอบคุณ
เสื้อผ้าก็บ่ได้เปลี่ยน
นะครับมีโอกาสแล้วนะครับปีนี้
ตลาดบอดบ่
นะครับ
อ้าว
แล้วนะครับมาทำบุญกันนะครับ
อ้าย
สร้าง
นี่มัน
นะครับทำศาลาธรรมสังเวชให้เสร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ
รถแห่
ฮะ
เพราะว่าตรงนี้ทางวัดเรานะครับไม่มีทุนที่จะก่อสร้างก็ขอจากพี่น้องนะครับผู้ใจดีนะครับผู้ใจบุญสุนทาน
เออมีรถแห่ มื้อแลงมีรถแห่ โอ้ยลอยกระทงพี่น้องคือบ่มีกระทง
นะครับได้เข้าร่วมกันมาทำบุญนะครับที่จะเสร็จได้ก็เพราะพี่น้องนะครับทั้งสามหมู่บ้านแล้วก็ทางใกล้ทางไกลด้วยนะครับที่ไม่ได้เอ่ยนามหรือว่านะครับไม่ได้รู้ว่ามาจากทางไหนก็ขอประทานอภัยท่านด้วยนะครับอยากให้เดินทางมาทำบุญร่วมกันนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์คณะกรรมการเราจะจัดนะครับเพื่อบูรณะศาลาใหม่
บักหำสิกินหยังลูก อ้ายอันนี้กุ้ง
นะครับ ที่เราก่อสร้างกันไว้นะครับยังไม่เสร็จนะครับยังขาดเงินอีกหลายสตางค์นะครับหลายหลายหลายหมื่นบาทนะครับหลายแสนบาทนะครับเราก็อยากให้ศาลาธรรมสังเวชนี้เสร็จนะครับเพื่อนะครับเวลามีงานนะครับเราจะได้
เออ อ๋ออยากกินอันนั้นไป
ไม่ฉุกละหุนะครับบางครั้งนะคนเราการเกิดการแก่กันการตายนะครับเราไม่รู้ว่าท่านจะตายกี่คนนะครับเราก็เลยทำอาศาลาธรรมสังเวชนะครับไว้สองหลังนะ
อันนี้ขายยังไงจ๊ะ
เพื่อ นะครับ อนุเคราะห์ นะคร ช่วยเหลือนะครับต่างใจของพี่น้องนะครับปู่ย่าตายายนะครับคนเรายังไม่รู้ตัวว่าเราจะอยู่ได้นานแค่ไหนนะครับเราก็ทำเผื่อกันไว้นะครับเอาไว้ให้ลูกให้หลานสานต่อกันไปนะครับก็ฝากพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับเรายังใช้เงินอีกเยอะนะครับตอนนี้ลูกหลานก็มาตักไข่พญานาคนะครับใช้จ่ายนะครับสนุกสนานกัน
เอาเอา โอ้พี่น้อง
นะครับตักได้อ่าตักได้ทุกใบนะครับมีรางวัลทุกใบนะครับเราถือว่าไม่มีการขาดทุนนะครับลูกหลานที่ได้รางวัลไปไม่มีการขาดทุนมีแต่กำไรกำไรนะครับรวยรวยนะครับขอให้ได้รางวัลใหญ่ๆกันทั้งนั้นนะครับทั้งทั้งตักไข่พญานาค
ฮะ น้ำก้นนี่พอ
นะครับทั้งอ่าสระนะครับที่จะลอยกระทงกัน คณะกรรมการเราพร้อมพระคุณเจ้าพร้อมนะครับแต่พิธีกรยังไม่พร้อมนะครับขอประชาสัมพันธ์บอกก่อน
เออมากินอยู่ห้องลูกมากินอยู่ห้องเฮา
โอ้ยเนาะ
มันสิเวลาขี่รถแล้วมันสิอันนั้นลูก
คุยกันไปเรื่อยๆแต่เขาจะแย่กันไปนะครับวันนี้วันอาดีนะครับ
แยกจ้ะ
ปีนี้นะครับอ่า เราปู่ย่าตายายพาลูกหลานมานะครับสืบสานประเพณีลอยกระทงต่อไปนะครับลูกหลานที่เกิดทีหลัง
พี่น้อง อย่างสวยงามเลย แมลง
จะได้รู้ว่าปู่ย่าตายายพาทำอย่างไรนะครับคืนนี้กองพระทรายเราอยากให้ขายหน้านะครับอยากให้เสียหน้านะครับทั้งสามหมู่บ้านนี้อย่าให้เสียหน้านะครับพี่น้องเดินทางไกลมาก็ดีอย่าให้เสียหน้านะครับเราจะถ่ายรูปไว้นะครับ
แมลงกระสิบ
แต่ไว้เป็นที่ระลึกให้ลูกหลานอ่าอยู่ที่หลังนะครับได้เห็น
ส่วนยำแรงไอ้ผ้ายางเบิ่งสะแบงเป็นดอกบัวเด็บหูน้องสุดถนอม
จะได้ยัง มาเบิ่งแมลงพี่น้องเอ้ย
นะครับขอบคุณพระคุณเจ้านะครับที่นำ
ปั๊มอย่างสวยงามเลยพี่น้องมื้อแลงเพิ่นมีรถแห่นี่รถแห่ มื้อแลงเฮาสิขอยายเพิ่นมาพี่น้องฟังเบิ่งว่าเพิ่นสิให้มาหรือเพิ่นบ่ให้มา กลับแล้วพี่น้องเอ้ยได้เมื่ออาหารแลงเฮา
ใช้
อาหารแลงเฮาได้ลูกชิ้นกับทอดหมู
แล้วก็นี่แน่
อย่างสวยงามเลยพี่น้องโอ้ พาลูกชายมา กลับแล้วมาหากินข้าวหาอาบน้ำแล้วสิขอยายเพิ่นมาพี่น้องเอ้ย เรือ เรืออัน พอผสมของ ป่าหญ้าหญ้าเด้เนาะอ้วน งามเนาะ แถวนี้ก็ฟาร์มหลายอยู่แต่ฟาร์มติดกัน ลูกชายมื้อแลงแต่งตัวหล่อๆออกมื้อแลง มาเที่ยวงาน อันนี้ อันนี้ก็นั่งบ่ทันได้อาบ
อันนี้หัวแม่ไว้
น้ำบ่ทันได้อาบแล้วก็ แล้วงานแล้วก็พากันมาเลยบอกมา ซื้อกับข้าวบ่มีหยังกิน กินแต่หมูเออกินแต่หมูขอโทษขออภัยหลายๆกินแต่อ่าปลากระป๋องกับไข่กับเส้นมาม่าพี่น้องเอ้ยบ่ไหวพี่น้องเพราะว่าหยังลกกับข้าวบ่เข้า ลกกับข้าวบ่เข้าแล้วก็เลย ได้กินแบบนั้น เนาะก็แล้วมามื้อนี้ก็บ่ฮอดว่าตลาดซ้ำ บรรยากาศยามแลงๆหลังจากเรากลับมาแต่งานพี่น้อง กลับมาแต่งานเดี๋ยวสิมาอีกรอบเฮาก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกนะพี่น้อง ผู้ลางคนก็บ่ทันได้แล้วรีบซ้ำเฮาได้แล้วแหละ ถ้าล้างถังนมล้างหยังเมื่อเฮาก็ล้างถังนมพอดี
ตัวนี้
ฟาร์มงัวหลายอยู่แต่นี่ก็ได้ แสงออกไปขอยาย ทางนี้ก็ฟาร์มงัว อยู่กับยายเฒ่าแก่เฮาน่ะบ่อยู่พี่น้องเฒ่าแก่น่ะเพิ่นเพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยอยู่แต่ว่าเพิ่นติดกล้องวงจรเนาะติดกล้องวงจรตลอดติดกล้องวงจรเลยก็ซ้ำว่าเพิ่นอยู่นำเฮาตลอดเลยนะเพราะว่าเพิ่นเบิ่งได้ทุกเวลา เดี๋ยวเมื่อเราเราเบิ่งเราส่งอยู่ เป็นที่เรียบร้อยฮอดบ้านแล้วพี่น้องได้ลูกชิ้นแล้วก็ได้ทอดหมู
นั่งกินนะ
ไม้ละสิบบาท
ตัวนี้ลูกกูน้ำเดียวตัวนี้
พี่น้องอาหารหาแต่ละมื้อนั่นนี่แหละกับนี่กับไข่พี่น้องเอ้ย
อืม
มามากินข้าวแลงนำกันนำน้องแทนเด้อ ลาทุญาปะลุงแล้ว
บัดดีปลาลุง
น้องแทนสิไปเที่ยวงานวัดบ่
อืม
บักหลาสิไปเที่ยวบักหำสิเอาหยัง
ยังเอาของเล่นบอก
บ่ได้ เว้ยปาก
มาหาที่เอาของเล่นมาหาว่ามีเงิน
เออบักหำบ่มีเงินบักหำก็บ่เอา โอเคบ่ครับ
อืม
อ้าว บ่มีเงินไปยังสิฮื้อ โอ้ยพี่น้อง กล้องหน้าเพิ่นบ่มี
ก็งานกับมีไฟ
เอ่อไพ่กล้องหน้าเพิ่นบ่มีมีแต่กล้องหลังอยากมืดเด้อพี่น้องจักหน่อย เฮาก็กินข้าวแลงแล้วก็ใช้พองแทนไปขอรถน้ำยายพี่น้องเอ้ย ว่าเพิ่นสิให้ไปบ่คันเพิ่นบ่ให้ไปก็แต้วแววแวว
ตดติดหัวพี่น้อง ตดติดหัวไปบ่หลาย
โอ้ยคุบสนาแล้วคุบแก้วนะโอ้ย
บอก นะ
อืมมานั่งดี
หน้าคุบแก้วนี่จักแม่นหยังไปคือนั่งดีๆจักแม่นหยังโลดแม่ของแทนก็เห็นพอลางๆอืมเกิดขึ้นงามเลยเกิดกำลังขึ้นปุ่กำลังงามทางนมเฮาก็บ่ทันได้ล้างซับ
แบแบก อยากกิน
กินก็กินเอาแล้วเฮ้ยดึงอีหยังในถุงนะมันคืออีหยังในถุงอย่างปากหั้นนะ
นี่
มันคือหยัง
บุ้ง
โอ้
บักบุ้งงาม
อืมมาปรุงงามยังจักอีก
เป็นบักบุ้งงามเขาเลย
แก้วอันนี้เฮาขัวพี่น้องขัวมาพี่
ว่าไปนะ
กินข้าวเย็นเหมือนแซ่บเลยหิวข้าว
ยังค่ะอืม
ๆแซ่บบ่ลูกกิน
แอะ
น้ำจิ้มมันแซ่บบ่
กินกระแทก
น้ำจิ้มมันก็พอกินอยู่แล้ว
อยากกินมันเผ็ด
แซ่บ
อืมลูกละคำเบิ่งเอาทางกินกินแล้วหาอาบน้ำลูกหาอาบน้ำแล้วก็ไปเที่ยวงาน
มึงเรื่องค่ะแห
คนแต่ว่าตอนเฮามาน่ะคนยังบ่หลายปานใดเพราะว่าอาจคนสิหลายอยู่จักแหละเพราะว่ามันมีรถแห่เนาะ
ทำได้เงินสั่งกันแท้
บักหำสิเต้นรถแห่
อืม
โอ้บักหำพอดีแล้วเขาสิเตะคอบักหำ
เนี่ย
ไปบ่ได้
จะไปบ่ได้
อืมรถรถทัวร์
ว่า
ไปบ่ได้รถหัวอ้าว
อืม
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 แซ่บบ่
เนี่ย ไม่ใช่ด้วย
แซ่บ
ต้องชิมต้องชิม
บ่ว่าหยังหลายพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่อย่าลืมเข้าชมช่องน้องแทนเด้อ
กาแฟ กาแฟจึงกาแฟ
ฝากไลค์ฝากแชร์ช่องน้องแทนเด้อจ้าปะลุงขอขอบคุณล่วงหน้า